สำบายดีเบิดสุผู้สุคนช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องมื้อนี้มากับบ่าวโบอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าย่
แม นสิมารีวิวทางด่วนพี่น้องอยู่ลำตะคอง
โอ้โหเอ้าอยากเห็นบ่าวทองรีวิวเลยตอนนี้
อยู่สีเขียวพี่น้อง แม่นนี่ส่วนข้างบนนะทุกคน
เป็นจังไดอ้าย
มันเป็นทางด่วนดิ
อาจจะเคยมาแล้วแม่นบ่
เคยมาแต่ว่า
เป็นจังได
ก็เคยรีวิวอยู่
เป็นจังได
แต่ว่าโดนเติบแล้วบ่ได้ถ่ายบ่ได้รีวิว ก็ได้มา กับบาโบกลับมากับบาโบอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาตั้งแต่อุบลพู้นแล้วพี่น้องเอ๋ยมาเห็นถนนหนทางความมันงามความมันดีก็เลยอยากถ่ายก็เลยอยากรีวิวทุกคน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ด้านบนก็เห็นแล้วไอ้ทองด้านล่างก็เห็นแล้ว
แมน แมน
ด้วยความที่เขาตื่นเต้นอดบ่ได้ที่แรกว่าสิชวนกันเอ้ไอ้ทองบ่ถ่ายดอกคลิปมันอดบ่ได้อีหลีพี่น้องเบิ่งเอาที่แรกพุ่นน่ะป๊าโธ่
แมนแมนแมน เบิ่งมายามใดก็ตื่นเต้นยามนั้นพี่น้องเอ๋ยเบิ่ง ทางซ้ายมือพี่น้องเอ๋ยต้นไม้ก็เขียวงามเขียวอีหลีงามอหลอพี่น้องเอ๋ย
สำหรับบางท่านที่บ่เคยมาหรือว่าท่านที่เคยมาแล้วเพิ่นอาจจะบอกว่าโอ้ยเห็นทุกมื้อก็เบื่อว่าซั่นนะฮะจักเป็นแนวใดบ่าวโบเองก็เห็นแล้วบ่เบื่อเจ้าเบื่อบ่บ่าวทอง
บ่เบื่อบ่เบื่อบ่เบื่อบ่หน่ายได้แฮ่งเบิ่งแฮ่งสนุกแฮ่งเบิ่งแฮ่งตื่นเต้น
ถ้าเบื่อ แล้วสิถ่ายคลิปติหน่อยเนาะ
แม่น
อ๋อจะเบิ่งอ้าย
ป๊า
เส้นทางยาวไป
ดโธ่
เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดอยู่นี่ได้อ้ายเพิ่นเฮ็ดแค่ตอหม้อขึ้นแล้วก็เสาขึ้นแล้วเพิ่นเอายกมาใส่เนี่ย
เออ
ป๊าโธ่
ถือว่าเขาออกแบบนี่โอ้สุดยอดเด้แบบว่า
คนไทยนี่เก่งอ้าย
เฮ็ ดแบบเขาเอิ้นอิหยังวะ
ฮะ
แบบสำเร็จรูปยกมาใส่
จั่งใด โดยการที่ออกแบบเนี่ยจั่งสิเฮ็ดได้
แม่น
บ่ออกแบบบ่วางแผนก่อนก็เฮ็ดบ่ได้เดะอ้าย
แม่นอยู่แม่นอยู่
นี่แหละคือวิศวกรคนไทยสร้างเองเฮ็ดเองทุนไทยเองเนี่ยอ้าย
ไอ้ทางด่วนนี่ ที่จริงแล้วลักษณะคล้ายๆกับไอ้เขาเอิ้นอิหยังวะ คล้ายๆกับไอ้น็อกดาวน์เนาะ แบบว่าเขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วก็เอายกมาประกอบอะนะ
น็อตก็เป๊ะๆเด้อ้าย
แม่น
ผิดบ่ได้อิหยังบ่ได้เดะ
ผิดบ่ได้เด้พลาดบ่ได้
นี่แหละคือความเก่งของคนไทยพี่น้องเอ๋ยนะความที่คนไทยเพิ่น
ป๊า ดโธ่
รู้จักเฮ็ดรู้จักสร้างเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บ่าวทอง
ฮะ
จะว่าประเทศไทยเจริญบ่
เจริญ
พัฒนาอย่างบ่หยุดยั้ง
เจริญพัฒนาอย่างบ่หยุดบ่หย่อน
ก่อนหน้ามี FC ที่เพิ่นติดตามบ่าวโบเด้บ่าวทอง เพิ่นก็เห็นว่าบ่าวโบเป็นคนลาวเนาะ
แม่น
แล้วเพิ่นบอกว่าบ่าวโบบ่าวโบจะได้เบิ่งคลิปแล้วว่าโหยคลิปอีหยังข้อยว่า
คลิปหยังน่ะ
คลิปสาวลาวคนหนึ่งนะพี่น้องคนหนึ่งเนาะคนเดียวเท่านั้นเนาะ
อ๋อ
เพิ่นออกมาว่าจั่งใดทอง
สาวลาวปากดีเห็นบ่ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นอยากดัง
เพิ่นอยากดังว่าซั่น
อยากดังจัดให้หน่อยเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจั่งใดอ้ายลึกๆนั่นนะ
อะ
เพิ่นว่าจั่งใดลึกๆเพิ่นว่า
เพราะว่าเพิ่น อันนี้ก็ บ่าวทองก็บ่ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເບິ່ງ.
ບໍ່ແນ່ໃຈ ບໍ່ຊັດ.
ບໍ່ຄ່ອຍແນ່ໃຈ.
ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກໄປສົນໃຈເລື່ອງທີ່ຄົນມອງໃນສິ່ງບໍ່ດີເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ກໍເລີຍບໍ່ຢາກນຳສະເໜີ ແຕ່ຢາກຂໍບອກວ່ານີ້ແຫຼະປະເທດໄທ ເບິ່ງເອົາເດີນ້ອງຫຼ້າ.
ນີ້ຄືປະເທດໄທ ນີ້ຄືເມືອງໄທ. ເບິ່ງເຂົາພັດທະນາ ເບິ່ງເຂົາສ້າງ ເບິ່ງເຂົາສາ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າຍທອງ.
ຮະ?
ຄົນໄທນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນັ້ນໂອ້ອວດ ເพิ่นบ่ได้เน้นโฆษณา
ແມ່ນໆໆ.
ມີແຕ່ຄົນມາທ່ຽວຖ່າຍຮູບ ມີແຕ່ຄົນມາທ່ຽວຢາກໂຊ ຢາກນຳສະເໜີ ถ่ายรูปไปแล้วก็นำเสนอให้ทั่วโลกได้เห็นนะ ສິ່ງທີ່ປະເທດໄທໂດ່ງດັງນີ້ກໍຍ້ອນມີຄົນມາທ່ຽວ ມີຄົນມາຖ່າຍຮູບ ມີຄົນມາຖ່າຍວິດີໂອ.
ແມ່ນໆໆ.
ປະເທດໄທເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໂອ້ອວດ ເพิ่นบ่ได้โฆษณาເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າເບິ່ງຕິນະ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ປິດບັງ ເຂົາໄດ້ປິດກັ້ນເດ້.
ໂອ້ໂຫ.
ຍິ່ງໂຄສະນາຫຼາຍເທົ່າໃດ ນັກທ່ອງທ່ຽວຍິ່ງຫຼັ່ງມາໄຫຼມາເດ້ນີ້.
ແລະອີກໜຶ່ງຢ່າງ ບ່າວທອງ ປະເທດໄທເພິ່ນນະຈະຖ່ອມຕົນເດ້.
ແມ່ນ.
ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບປະທັບໃຈນີ້ແຫຼະ ປະເທດເພິ່ນນະ ເບິ່ງຕິ ເພິ່ນບອກວ່າປະເທດເພິ່ນກຳລັງພັດທະນາເດ້ອ້າຍ. ເນ່ຍ ເຈົ້າເບິ່ງປະເທດກຳລັງພັດທະນາອ້າຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ປະເທດກຳລັງພັດທະນາ ເຈົ້າເບິ່ງດູນີ້.
ຂະໜາດກຳລັງພັດທະນານະນີ້
ຍັງຂະໜາດ
ຍັງຂະໜາດນີ້ ຖ້າພັດທະນາແລ້ວຊິຂະໜາດໃດ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ໂຫ.
ໂອ້ໂຫ.
ถนนเด้ ถนนเด้.
ອັນນີ້ກໍທາງດ່ວນ ໄອ້ທີ່ລອຍຟ້າກໍທາງດ່ວນ.
ຂຶ້ນມາແລ້ວເດ້ອ້າຍ ເອົາ ຂຶ້ນມາແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ ຢູ່ຂ້າງບົນນີ້ແຮງສະດວກສະບາຍ ເພາະວ່າຢູ່ຂ້າງບົນມັນຊິແບບວ່າມັນຕົງດິ່ງ.
ໄດ້ເຫັນວິວສວຍງາມ.
ແມ່ນ ວິວສວຍງາມ.
ໄດ້ເຫັນຖະໜົນທີ່ງາມຕາ.
ແມ່ນ.
ບອກເລີຍວ່າສຸດຍອດນະພີ່ນ້ອງ ຖ້າໄດ້ຜ່ານໄປໄກມາ ຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມເດີນະຮະ ຂຶ້ນໄປບົນທາງດ່ວນນະຮະ มอเตอร์เวย์ M6 ບອກເລີຍວ່າຈະເຫັນຄວາມງາມ ແລະຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ ແລະກະສີວິໄລເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ ໂອ້ຍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈາກມຸມນີ້ອ້າຍທອງ ຈາກມຸມນີ້ເຈົ້າເບິ່ງນີ້.
ປາດໂທ້.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມຸມນີ້.
ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່?
ສວຍງາມ.
ສວຍງາມຕະລະການຕາພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ປະເທດໄທ.
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ແຫຼະສິ່ງທີ່ເຂົາເຮັດ ນີ້ແຫຼະສິ່ງທີ່ເຂົາສ້າງ ພັດທະນາຢ່າງບໍ່ຢຸດຢ່າງບໍ່ຢ່ອນ.
ນີ້ແຫຼະຄືໄທແລນພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ໂອ້ຍ ບ່າວໂບເອງກໍຢາກໃຫ້ເຫັນເນາະ.
ແມ່ນ. ປາດໂທ້.
ເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ?
ສະອອນແຮງອີ່ຫຼີ.
ສະອອນແຮງເລີຍ.
ນີ້ຂະໜາດທາງດ່ວນໂຕນີ້ນີ້ກໍແລ້ວລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຍັງທາງລົດໄຟອີກເຮັດ.
ໂອ້ ມີລົດໄຟຄວາມເລັວນີ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ ອີກບໍ່ດົນອີກບໍ່ນານກໍຊິໄດ້ຂີ່ລົດໄຟຄວາມເລັວສູງ ຊິໄດ້ນັ່ງລົດໄຟຄວາມເລັວສູງອີກແລ້ວ ອີກບໍ່ດົນອີກບໍ່ນານ. ນີ້ ຂະໜາດໂຕນີ້ແຕ່ກີ້ນີ້ຄິດວ່າຊິບໍ່ໄດ້ນັ່ງເດ້ ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ສຳຜັດເດ້ ກໍໄດ້ຂຶ້ນໄປແລ້ວ ໄດ້ຂີ່ໄປແລ້ວ ໄດ້ສຳຜັດໄປແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ວິວສູງ. ແມ່ນ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເສຍເງິນເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ໄດ້ນັ່ງແລ້ວ ໄດ້ໄປແລ້ວ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ. ແຕ່ກີ້ນຶກວ່າຊິບໍ່ໄດ້ นึกว่าสิบ่ได้ขึ้นไปข้างบน ได้ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ได้ขึ้นได้เลยสัมผัสหน่อยเนาะอันนี้จากใจอีหลีเลยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่น
บ่าวโบเองบ่ได้มีเจตนาอื่นใดเนาะ ตื่นเต้นอีหลีพี่น้องเอ๋ย ได้เห็นอีหลี เพราะว่ากายไปกายมาอดบ่ได้อีหลีที่จะถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย เพื่อเก็บภาพบรรยากาศความตื่นเต้นนะฮะ รูปแบบอีกหนึ่งรูปแบบให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับชมนำบ่าวโบนะฮะท่านผู้ชม นี่คือของจริง นี่คือของแท้ไทยแลนด์
ไทยแลนด์อีหลีอีหลอเด้ทุกคนเนี่ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทำไมมันงาม ทำไมมัน โอ้โห
สุดยอด
สุดยอด คักอีหลี
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางด่วนลอยฟ้าเด้ บ่าวทอง ออกมาทางโคราช แต่ถ้าไปทางบางขุนเทียนเนาะ ออกไปทางสมุทรสาครก็มีอีกทางด่วนเนี่ย
แม่น
ลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ M82 ออกไปทางถนนพระบรมราชชนนีพี่น้องเอ๋ย ก็มีอีกทางด่วน อ้ายทอง บางนาก็มีอีกได้
แม่น
ลอยฟ้าออกไปทางนวนครก็มีอีกได้ เส้นทางที่จะไปสระบุรี ออกไปพระนครศรีอยุธยา
เพราะว่าไอ้ทางด่วนเส้นนี้นะ ลักษณะคล้ายๆ กับไอ้ไปทางสมุทรสาครเนาะ คือกัน รูปเดียวกัน คล้ายๆ กัน
แต่ว่าลอยฟ้าทางด่วนสมุทรสาครยาวกว่านี้เนี่ย
ยาว แต่ว่าข้อยว่าไอ้ลำตะคองนี่บรรยากาศสิดีกว่าเด้
โอ้
เพราะว่าบรรยากาศต้นไม้นะ ธรรมชาติ แม่น
ภูเขา เห็นกังหันลมอยู่เด้
แม่น
เห็นเขื่อนไฟฟ้าอยู่ด้านบนบ่
แม่น แม่น แม่น
โอ้
แล้วก็สิเห็นเขื่อนไฟฟ้าอยู่ทางลุ่มนำ ทางเทิงนำ บนภูเขานำ นี่คือบรรยากาศเด้
ก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวโบกับบ่าวทองก็ได้ไปหลายๆ พื้นที่ของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ได้ไปเห็น แม่น ได้มาสัมผัสนะ สิ่งที่พวกเฮาตื่นเต้นคือสิ่งที่พวกเฮาบ่เคยเห็น
แม่น
แล้วก็สิ่งที่เฮาบ่เคยสัมผัสแล้ว ได้เข้ามาอยู่ ณ จุดนี้ ได้มาเห็น ณ จุดนี้ บอกกันเลยว่า โอ้โห เป็นอีหยังที่ตื่นตาตื่นใจหลายขนาดเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ย บรรยายความรู้สึกออกเป็นความตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าบางท่านเพิ่นอาจจะบอกว่าเฮาเป็นการเสแสร้ง
แม่น บ่ได้เสแสร้งเด้อ
ความเสแสร้งของพวกเฮาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่ได้มีเจตนาที่จะไปดูถูกหรือว่าดูหมิ่นหรือว่าประชดประชันเด้พี่น้องเอ๋ยนะ สิ่งที่เห็นนะฮะ ท่านผู้ชมก็อาจจะเข้าใจก็ดีใจเด้ ท่านผู้ชมอาจจะบ่เข้าใจก็อยากให้ท่านผู้ชมนะรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ พวกเฮาก็ถือว่าบางทีก็ใส่อารมณ์ หรือว่าใส่จินตนาการ หรือว่าใส่ความเหลือเชื่อ หรือว่าความตื่นเต้นไปเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ บ่แตกต่างกับเฮาเบิ่งละคร เบิ่งหนัง เบิ่งตลกเนี่ย ทอง เบิ่งการ์ตูน
แม่น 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 แม่น
บางเทื่อเฮาเห็นนะ โอ้ เพิ่นคือเหาะได้จังซี่ทอง อ้ายว่าเวอร์ไปบ่ เหาะได้
<laughs>
เพิ่นก็ต้องใช้รูปแบบในการ
แม่น แม่น แม่น
เฮ็ดให้หนังมีอรรถรสในการรับชม นี่อ้ายทอง
แม่น
นี่แหละอ้าย นี่แหละอ้าย เสา เสา เสา
เสาทำไมมันหลาย ทำไมมันงามอีหลี โอ้โห สะออนหลาย สะออนแฮง
ประเทศไทยเฮ็ดอีหยังต้องยิ่งใหญ่ เฮ็ดอีหยังต้องตระการตา เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าบ่ได้เด้
แม่น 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 แม่น
บ่มีเด้ถั่วต้มประเทศไทย
บ่มี
บ่มีเด้
มันจะมีถั่วต้ม
มีอยู่ แต่ว่าถั่วต้มเพิ่นก็เอาไว้กินเฉพาะเหตุการณ์ เฉพาะพื้นที่ หรือว่าเฉพาะงาน แต่ว่าระดับโลก ระดับประเทศ อ้าย
ถั่วต้มมีแต่แขกแต่ว่าขาย
แม่น <laughs> ส่วนว่าอ้ายมีคนที่อ้ายนับถือ หรือว่าเป็นคนอ้ายที่อ้ายแบบว่าให้เกียรติที่สุดครับ มาเที่ยวบ้านอ้าย อ้ายสิจัดเมนูอาหารอีหยังให้เพิ่นกิน
มันก็ต้องเมนูนี่แหละ เมนูประจำชาติแล้ว แนวแซ่บๆ แนวนัวๆ แหละ
โอ้ ต้องแบบนั้นหน่อยเนาะ
แม่น บ่แม่นสิเอาถั่วต้ม
ถั่วต้มนี่มันต้องแกล้มเหล้า
แกล้มเหล้า ถั่วต้ม
แกล้มเหล้าขาว
แม่น
โอ้ โอ้ เนาะ ก็ถือว่าหลากหลายมุมมองพี่น้องเอ๋ยนะ ตอนนี้บ่าวเองก็ถือว่าพาพี่น้องมาเบิ่งทางด่วนลอยฟ้าตระการตาเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพื่อนบ้านเพิ่นจะเคลมประเทศไทยหรือบ่นะ มี FC พี่น้องว่าตอนนี้มีการเคลมหลายอย่างแล้วพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการขุดคลองนะฮะ วัฒนธรรมนะฮะ อุ้ย บอกเลยว่าประเทศไทยนี่ยากที่จะเคลมได้พี่น้องเอ๋ย
ยาก ยาก ยาก
เอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ๋ยนะ ถัดอีกไปฝั่งนั้นขวาก็จะเป็นทางด่วนเนี่ยเจ้า
แม่นบ่
แม่น ก็
ทางด่วน
ขวามือนี่ เอาในทางด่วนเลยนี่
โอ้
ลอยฟ้านี่เด้
โอ้ มันลงนี่บ่
แม่นอ้ายแม่น ลงนี่แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงฝั่งนี้ เพิ่นเปิดให้ใช้ชั่วคราวก่อน ฝั่งที่เชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 2 มิตรภาพเนี่ย
อ๋อ
ช่วงปากช่องเนี่ยนี่
โอ้
นี่
โอ้ หม่องนี่บ่
บ่อทอง แม่น บ้านหนองจาน สระบุรี กรุงเทพตรงไป
โอ้
ตอนนี้เฮาอยู่ที่กิโลเมตรที่ 73 ของถนนหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ อ๋อ พี่น้องเอ๋ยเนี่ย
อ๋อ มันลอดหม่องนี่บ่
จริงๆ แล้วทางด่วนนี่จะลอดใต้
สะพาน ใต้สะพานนี่บ่
ข้ามแยกตรงนี้เนี่ย
โอ้
สะพานยกระดับตรงนี้เด้ แต่ว่าถ้าหามาจากถนนมิตรภาพ ถ้าขามาจากทางสระบุรี เขาจะฉีกซ้ายเข้าไป เพิ่นจะเปิดให้ใช้ชั่วคราว
โอ้
เพราะว่าเพิ่นยังสร้างด่านเก็บเงินยังบ่ทันแล้วเสร็จ
โอ้ กำลังสร้าง
เป็นจังซั่นเด้อ้าย
กำลังสร้างไอ้ด่านเก็บเงินเนาะตอนนี้เนาะ
ถูกต้องที่สุด
โอ้
ถูกต้องที่สุดพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบงจักสิไปไส บ่าวโบงจักสิไปหม่องใด เห็นบ่อ้าย เห็นบ่ช่วงที่ทางเข้าด้านขวามือ
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปาดโธ่
นี่แหละพี่น้อง คือความตื่นเต้นของบ่าวโบงที่อยากจะแสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็น และก็พี่น้องทางบ้านได้เห็นนำเนาะ
แม่น
ท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบงกับบ่าวทองนะฮะ
แม่น
ไปสนับสนุนบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ยเนี่ย
Channel
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบงลาไปแล้ว บ่าวทองลาไปแล้ว
แม่น
สำบายดีพี่น้องเอ๋ยนะ สวัสดีครับ
สำบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน
ไปแล้ว
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย